แซลมอนกำลังจะสูญพันธุ์ จริงเหรอ รู้ไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแซลมอนที่เรากินนั้นคือแซลมอนแอตแลนติก ซึ่งตอนนี้แซลมอนแอตแลนติกจากธรรมชาติกำลังเสี่ยงสูญพันธุ์และโดนคุกคามอย่างหนักโดยเฉพาะที่อังกฤษ สาเหตุหลักๆมาจากมลพิษทางน้ำ การสร้างเขื่อนสร้างฝายที่ไปรบกวนที่อยู่อาศัย รวมถึงการที่แซลมอนเลี้ยงหลุดออกมาแล้วเอาเห็บไปติดแซลมอนธรรมชาติจนพวกเขาติดเชื้อตาย แถมเวลาพวกเขาไปผสมกับแซลมอนเลี้ยงที่หลุดมาเนี่ยจะทำให้ลูกแซลมอนที่เกิดมาไม่แข็งแรงและปรับตัวเข้ากับสภาวะโลกร้อนได้น้อยลงจนล้มตายกันมากขึ้น สภาวะโลกร้อนก็มีส่วน เพราะทำให้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นจนแซลมอนที่อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยตาย ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่แค่แซลมอนนะที่ได้รับผลกระทบ แต่สัตว์น้ำจืดกว่า สามพันแปดสิบหก สปีชีส์ หรือคิดเป็นหนึ่งในสี่ของสัตว์น้ำจืดทั่วโลกก็กำลังเสี่ยงสูญพันธุ์อยู่เหมือนกัน แซลมอนเนี่ยถือเป็นสัตว์น้ำสปีชีส์หนึ่งที่มีความสำคัญมากแก่ระบบนิเวศ เพราะนอกจากจะเป็นอาหารหลักของเหล่าสัตว์นักล่าแล้ว ซากที่เน่าเปื่อยเมื่อวางไข่เสร็จของพวกเขายังเป็นแหล่งอาหารหลักให้พืชต่างๆได้เจริญเติบโตอีกด้วย แถมเจ้าปลาส้มพวกนี้ยังทำหน้าที่ผลักสารอาหารจากน้ำทะเลสู่ต้นแม่น้ำ เพราะต้องฝ่ากระแสน้ำจืดเพื่อไปวางไข่ ทำให้ปลาน้ำจืดชนิดอื่นๆมีสารอาหารกินไปด้วย ถ้าพวกเขาหายไประบบนิเวศก็จะล่มสลายจนส่งผลกับมนุษย์เราในที่สุด